รถไปดูม้าแข่งกับเกือบเข้าไม่ได้บัตรฟรี <laughs> บัตรฟรีเกือบเข้าไม่ได้เลยอ่ะนี่ เขาขายน้ำแล้วขายอะไรวะ คนโคตรเยอะเลย บัตรฟรีฮะ ซื้อม้าเหรอ หืม โอ้ตายกูตาลาย ดู บัตรฟรีเข้าคนเยอะเลยนี่บอก50,000คน แม่รถเข้ามานี่แหละป้าดเนี่ยก็ถึงว่าเขาไม่ให้เข้าเห็นไหม ฮะ คนเยอะเกินคนเยอะอย่างกระมดเลย มาถ่ายนี่ก่อน โอ้ยมาดูแข่งเขาแข่งม้าจ้า แม่รถไปดูเขาแข่งม้า เกือบไม่ได้เข้าคนเยอะมาก50,000คนจ้าดูสิ ดูเห็นเต็มไปหมดเลยอ่ะอันนี้ไอ้พวกนี้ขึ้นเข้าเหมือนกัน เยอะมากจ้าเห็นไหมคะ ดูเขาแข่งม้า ฮะ
ไม่ได้นั่งนะ
อย่างนี่ค่ะเขาแข่งม้าค่ะ เบอร์อะไรอ่ะเบอร์หนึ่ง ได้ตั้งเท่าไหร่ โอ้ยเขาแข่งฮะ
เท่าไหร่เข้าวะ
แข่งม้าจ้าดูสิเบอร์หนึ่งเข้าได้เท่าไหร่วะได้11 ดอล จ่าย11 ดอลไม่ได้หมวกมานี่เขาแข่งม้าค่ะคนนี้ได้ที่หนึ่ง โอ้ยเขาจ่ายตั้งเท่าไหร่อ่ะดูสิคะ คนเยอะมากไม่เอารถมาเลยว่ะโอ้ยร้อนร้อนร้อนคนเยอะมากแล้วอู้ดูคนเต็มไปหมดเลยว่ะ เนี่ยคุณนายสาวสวยจ้ะ
นางแบบค่ะวันนี้
เออ โอ้ยตายตาลายคนมันเยอะ50,000คนนะเนี่ยแต่ยารถก็ได้เข้าฮะ
หมื่นคน
10,000คนเหรอป๊า
ว่าเขาไม่ให้เข้า
ด เขาไม่ให้เข้าคนมันเยอะเกิน ตายตายตาย
มีโค
แม่มึงถ่ายแม่มึงสิอะ
วิด
ถ่ายแม่มึงสิเนี่ย